สวัสดีครับ ชีวิตของคนเรานะครับก็เต็มไปด้วยทางเลือกต่างๆนะครับ การขับรถนะเวลาเราจะไปไหนเนี่ย เราจะเต็มไปด้วยทางเลือก มันจะมีสี่แยก มีห้าแยก มีสามแยก คือเราจะต้องเลือกเสมอว่าทางไหนคือทางที่จะไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการไปนะครับ ทีนี้เวลาเวลาที่เราเดินทางเนี่ยเราจะมีแผนที่บอกว่าถ้าเราจะไปไปกรุงเทพมันก็จะมีป้ายบอกไปว่าป้ายนี้ไปกรุงเทพแล้วก็จะขับตามไปได้ การขับรถนี่มันโอเคนะ มันมีป้ายบอกทางว่าทางไหนคือทางที่ถูกต้อง ทางไหนคือทางที่จะไปถึงจุดหมายที่เราต้องการจะไปได้จริงๆ กรุงเทพเลี้ยวซ้าย อ่ะ เราเลี้ยวซ้าย แยกหน้าตรงไป กรุงเทพตรงไป อ่ะ ตรงไป โอเคไหมครับ แต่ว่าในชีวิตของเราเนี่ย เวลาที่เราตั้งเป้าหมายอะไรไว้นะครับ ตัวเลือกที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน มันไม่ได้มีป้ายเตือนเรา นี่คือปัญหานิดนึงก็คือว่าเวลาที่เราจะต้องเลือกทำอะไรบางอย่างในแต่ละวันเนี่ยนะครับ เราตื่นเช้ามาเราเต็มไปด้วยตัวเลือก เราจะทำอันนี้หรือยังไม่ทำดี หรือจะทำเลย หรือว่าผัดวันประกันพรุ่งไปทำไปทำอ่าพรุ่งนี้ไปทำปีหน้าไปทำอีกสองปี หรืออะไรก็แล้วแต่ คือมันเต็มไปด้วยตัวเลือกนะครับ คุณจะไปอาบน้ำหรือว่าจะนอนต่อ คุณจะไปทำงานต่อ หรือว่าจะอ่านั่งนะครับทำอะไรเรื่อยเปื่อยไปอะไรเงี้ยนะครับ นั่งเล่นโทรศัพท์ นั่งเล่น Facebook นั่งคืออะไรที่มันไม่ใช่ไม่ได้ไป มันไม่ใช่ทางที่เราจะไปไปถึงเป้าหมายเราจริงๆนะครับ มันไม่มีป้ายเตือนเหมือนกับการขับรถ การขับรถมีป้ายเตือน แต่ชีวิตจริงตัวเลือกที่เราจะต้องเลือกในแต่ละวินาทีในแต่ละวันเนี่ยนะครับ มันไม่มีป้ายบอกว่าเราควรจะเลือกทำอะไร
Okay.
เพราะฉะนั้นตัวเลือกก็เราจะต้องมีสติในการเลือกทำในแต่ละครั้งว่าเวลาที่เราอยู่ว่างๆ มีตัวเลือกให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ มีของที่มันน่าทำ มีของที่มันน่าเบื่อ มีงานที่เราต้องเคลียร์ แล้วก็มีเอ่อนู่นนี่นั่นต้องจัดการ เราจะเลือกทำอะไรก่อนหลัง มันไม่มีป้ายเตือนบอกเรา พอไม่มีป้ายเตือนบอกเรา สมองก็มักจะพาเราไปในทางที่แบบ สมองมันอยากพักผ่อน สมองมันชอบอะไรที่มันมีความสุข อะไรที่มันรีแลกซ์ อะไรที่มันสบายใจ สมองจะพาเราไปทำสิ่งนั้น ซึ่งนั่นอาจจะไม่ใช่ทางที่จะเลี้ยวไปหาเป้าหมายเราก็ได้ มันอาจจะต้องอ้อมไป แล้วเราอาจจะหลงไปโดยที่แบบเราลืมแล้วว่าจุดหมายจริงๆเราคืออะไร เพราะฉะนั้นตัวเลือกในแต่ละวันอันนี้สำคัญมากว่าแต่ละวินาทีที่เราจะเลือกทำแต่ละอย่างให้สังเกตดูดี ตรวจสอบดูนิดนึงว่าสิ่งที่เราเลือกทำณตอนนี้สิ่งนี้มันสำคัญจริงหรือเปล่า มันช่วยให้เรา มันคือทางที่เราจะไปถึงเป้าหมายหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราเลือกทำไปแล้วเนี่ย มันเฉียงออกจากเป้าหมาย เราอาจจะไปเจออีกที่หนึ่ง โดยที่เป้าหมายเราอาจจะอยู่ไกลจากความเป็นจริงมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องต้องเลือกให้ดีว่าตัวเลือกในการทำแต่ละวันเนี่ย มันคือทางที่จะตรงไปหาเป้าหมายเราหรือเปล่า เราอยากเป็น นักบิน อยากเป็นตำรวจนะครับ อยากเป็นวิศวกร หรือว่าอยากทำธุรกิจอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ ให้เราดูว่าแต่ละครั้งที่เราเลือกทำในแต่ละวัน ช่วยให้เราไปมันใช่ทางที่เราจะไปถึงเป้าหมายเราหรือเปล่านะครับ แต่ทีนี้มันก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอ่าตัวเลือกที่ผ่านที่เราเลือกทำมาแล้วในอดีตนะครับ เรามักจะเสียเวลาไปกับการย้อนเวลากลับไปแล้วก็ ตอนนั้นเราถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เราคงไม่ทำแบบนี้ ชีวิตเราคงไม่ถึงจุดนี้ อะไรหลาย ๆ อย่างมันคงจะดีกว่านี้ อะไรมันไม่น่าจะแย่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเสียเวลาเนาะ อยากให้คุณคิดอย่างนี้ว่าสิ่งที่คุณเลือกทำมาในอดีต ณ ตอนนั้นตัวเลือกที่คุณทำแล้วผ่านมาถึงจนวันเนี้ย ตอนนั้นมันคือดีที่สุดแล้ว ให้คุณคิดอย่างนี้ครับ ที่คุณเลือกทำมาแล้วทำให้ชีวิตคุณมาอยู่จุดนี้ มันดีที่สุดแล้วสำหรับตอนนั้น ถ้ามันไม่ดีจริง ๆ ตอนนั้นคุณจะเลือกทำทำไม มันมีนะ ผมก็เคยเป็น ก็คือว่า เอ่อ เวลาย้อนกลับไปในอดีต เราไม่น่าเลือกทำแบบนี้เลยอะ อยากจะย้อนเวลากลับไป ไอ้นี่มันเป็น เป็นความคิดที่มันฉุดรั้งเรานะ ฉุด ฉุดรั้งเรานะครับ โอเคไหม ณ ตอนนั้นเราเลือกทำอะไรผ่านไปแล้ว นั่นมันดีที่สุดแล้วสำหรับเรา ณ ตอนนั้น เพราะถ้ามันไม่ได้ดีจริง ตอนนั้นเราก็คงไม่ทำ โอเคไหมครับ ในเมื่อเราทำมาแล้ว อ่ะ ถ้ามันดีหรือไม่ดีสำหรับตอนนี้มันอาจไม่ดีสำหรับตอนนี้ เพราะตอนนี้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เราก็คิดซะว่านั่นคือบทเรียน แต่ตอนนั้นน่ะ ไอ้ที่เราเลือกเลือกทำแบบนั้นไปแล้ว มันดีที่สุดแล้วสำหรับตอนนั้นจริงๆ ให้คิดแบบนี้ เราจะได้ตัดไอ้ตรงนี้ออกไป มันจะได้ไม่มารังควาน ไม่คอยฉุดรั้งเราให้เราหมดกำลังใจว่าเราไม่น่ามาถึงจุดนี้เลย เราไม่น่าทำแบบนั้นเลยนะ นั่นคือดีที่สุดสำหรับตอนนั้น แต่ตอนนี้เราจะทำอะไร ตอนนี้ต่างหากที่มันสำคัญนะครับ เลือกสิ่งที่จะไปทางของเราจริงๆนะครับ เลือกในปัจจุบันครับ อย่าไปเลือกในอดีต ในอดีตมันเลือกไม่ได้แล้ว เราทำไปแล้ว นั่นมันดีที่สุดแล้ว ตอนนี้ต่างหากที่มันที่เราสามารถทำให้มันดีได้ โอเคไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของตัวเลือกนะครับ ในการที่เราจะเลือกทำสิ่งต่างๆในในชีวิตประจำวันของเรานะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นสัจธรรมชีวิตคิดตอนรถติดนะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับ Kru Soop ก็จะนำข้อคิดดีๆนะครับ สัจธรรมในชีวิตมาฝากกันทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ